ครับผม เอา นี่ครับเฉลยครับผม เมดเอเลดครับผม จัดดีแล้วครับผมพัดลมครับผมตัวนี้ อยู่กันอยู่ประมาณ10 นาทีครับผม ขึ้นขึ้นลงลงเรียบร้อยครับ จัดแล้วครับบักท่องครับผมบักท่อง โมเมนบักท่องขาแม่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้บักท่องขาเมีย <laughs> พ่อบักท่องมาอยู่กับแม่ครับผมบักท่องอยู่กับเมีย เช้าวันที่19วันพฤหัสที่19 ตุลาคม 2566ครับผม นี่ครับสวนยางครับผมอยู่ในสวนยางเลยครับนี่ครับ นี่ครับทำเลบรรยากาศผมใส่อยู่ในหิมปลาแหละครับ หมองป้ายมือผมแหละครับอาจารย์ นี่ครับตอนนี้8:10 นครับผม ผมออกมาแต่7 โมงนี่ครับผม7:10 15 นาทีนะครับผม นี่ครับไม้ปลาย่างครับผม ทำเลเลยบรรยากาศครับผมพี่น้อง นี่ครับ พอดีเขามาลดครับผมนี่มันไส้ครับผม อีกแก่ขู่ใจครับผม <laughs> บุกจนเละเบิดแล้วครับผม นี่ครับบรรยากาศครับผม ไม้นี่ไม้ติดบ้านนะพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศครับไม้ติดบ้านครับผมนี่หมู่บ้านผมครับเลยสวนยางสวนมันนี่แหละครับ ห่างประมาณ500-600 เมตรนี่แหละครับผม ค่อนเก่าค่อนเดิมของบักเงาะปลาเมื่อนั่นแหละครับผมนี่ครับปลาย่างครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปก่อนครับผม ครับอาจารย์ เดี๋ยวผม ที่หยุดคลิปก่อนเด้อพี่น้อง แกเฉลยมาเบิ่งด้วยกันครับ ครับผมนี่ครับ เฉลยครับผม เมฟเอเลดครับผม นั่นครับบักท่องครับผม เป็นนกเสียงไงนะครับเด้อพี่น้องหนึ่งกกเสียงใหญ่ เรียกข้ามคู่ข้ามครับผม เขาพเนียดครั้งที่5ครับผม นกก็อยู่กง3 ปีครับผม ถ้าผู้ใดถามผมว่าเอายังไว้ด้นเนี่ยผมว่า <laughs> ผมก็บอกว่า มันบ่อยากฝึกครับผมคือนกมันหลายครับ แต่นกฝึกผมกับ15โต้ครับผมเคยเข้าพเนียดอยู่ประมาณ10เหลืออีก5ที่เพิ่นเคยเข้าเลยครับผม มีแต่อายุ2 ปี ขึ้นครับ2 ปี3 ปีครับผม3 ปีมีอยู่2ตัวครับผมบ่ทันได้ขึ้นครับ นอกนั้นก็มีแต่2 ปีกว่าปีกว่าครับผม นี่ครับเฉลยเป็นครับ นี่ครับพี่น้อง ก่อนเช้า วันที่19วันพฤหัสที่19 2566ครับผม เฉลยตัวแหลกของเพิ่นครับผมให้เพิ่นเห็นให้เพิ่นเบิ่งกันครับผมนี่อาจารย์ นี่ให้เพิ่นเบิ่งกันครับนี่ครับบักท่องครับ เน้นเติบเลยครับผม เป็นนกหนึ่งกุกเสียงใหญ่นะครับเด้อเรียกคำคูคำ ถ้าคืนแห้งๆเรียกคำหนุนอ่างคำมึงสิครับ อาจารย์ นี่ครับเฉลยเพิ่นครับ มีเอเลดครับผม10 นาทีครับผมนกตัวนี้สู่ที่ครับ บินขึ้นบินลงครับผม เต้นไปเต้นมาอยู่ข้างๆ เต้นออกเต้นเข้าครับผม กับไม้ติดบ้านนี่ก็เป็นต่อครับผม แต่ซุมื้อมันก็บอกบ่ได้ดอกอาจารย์ว่าที่เป็นต่อ 100% ครับ หม่องมันเคยเป็นได้ไป มันก็เป็นบางโตครับผม นี่คือความเชื่อส่วนโตผมนะครับเด้ออาจารย์ ผมก็ตามที่ผมเลี้ยงมานะครับ หม่องเคยเป็นบางโตมันก็บ่เป็นอ่ะ หม่องค้อนเดียวต้นเดียวนั่นแหละครับผม บ่มันมีตัวอื่นมาแทนครับ มันบ่คือสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้ผมเชื่ออยู่ครับ ว่าหม่องใดก็หม่องหั้นครับ สมัยซุมื้อนี่คือยังว่า คือผมได้ต้นนี้มาแล้ว ต้นใหม่ก็มาแทนนะครับ อาจารย์ นี่ครับ นี่แหละครับ ฮิมป่านี่แหละครับผม นี่แหละหม่องสวนมันนิดหน่อยนี่ครับ แนมเห็นแสงอาทิตย์นี่แหละครับ ครับผมอาจารย์ ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ทุกๆ ท่านครับผม มาแล้วครับ สวัสดีครับ